ต้มยำปลาช่อนยังไงให้แซ่บให้อร่อยอย่าพลาดชมคลิปนี้นะคะ วาริพินมีเคล็ดลับมาแบ่งปัน ก็คือว่าเราสามารถเอาเครื่องต้มยำพวกตะไคร้ใบมะกรูดข่าพวกนี้ไปคั่วก่อนค่ะ ตอนคั่วก็สำคัญนะคะ ให้ใส่พริกคั่วลงไปก่อนให้พริกเขามีความหอม ไปปริมาณหนึ่งก่อนนะคะ สุกปริมาณหนึ่งค่อยใส่ เครื่องต้มยำตัวอื่นลงไปคั่ว แค่นี้เราก็จะได้ ต้มยำปลาช่อนที่อร่อยนะคะ และอีกเคล็ดลับหนึ่งในการใส่น้ำก็สำคัญนะคะ ควรเอาปลาไปใส่ในกะละมังดูปริมาณของเนื้อปลา แล้วก็ค่อยใส่น้ำให้มันพอท่วมเนื้อปลาแค่นี้เราก็จะได้น้ำต้มยำที่พอดีกับเนื้อปลาแล้วอร่อยมากๆ วิธีทำมีอย่างละเอียดอยู่ในเพจ Cooking by Waripin นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเพจ Cooking by Waripin นะคะ เรามีวิธีทำ ที่แบบง่ายคลิปนี้เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มทำอาหารนะคะ วาริพินบอกอย่างละเอียด เราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ในเพจ Cooking by Waripin ค่ะ
อันนี้คือปลาช่อน2ตัว2กิโล1ขีดนะคะ ไปซื้อมาน่าจะกิโลละ100บาทนะคะ2ตัวก็200บาทนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็มีปลาช่อน2ตัว พริกแห้งนี่ตามใจชอบเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้คือรากผักชีค่ะ มะเขือเทศ มะขามเปียก หอมแดงกระเทียมเราใช้2หัวใหญ่ๆเลยนะคะ ใบยี่หร่านะคะ ต้นหอมใบยี่หร่านี่เดี๋ยวเราจะตัดเอารากของเขาไปทำต้มยำด้วยนะคะ ล้างรากไปทำต้มยำด้วยนะคะ แล้วก็มีตะไคร้ที่เราซื้อมาเป็นมัดๆก็จะมี ข่า ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้เดี๋ยวเราจะเอา ไอ้เครื่องปรุงทั้งหมดนี้ไปคั่วแล้วก็ค่อยเอาไปต้มยำนะคะ แล้วปลาเราก็จะไปทำความสะอาดแล้วตัดเป็นท่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เอาปลาไปล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตัดเป็นชิ้นๆลักษณะอย่างนี้ ตรงนี้ไม่ได้ตัดขาดนะคะ เพื่อว่าเวลาเราถ่ายเสร็จบางทีอยากให้ พุงของปลา มันติดอยู่ที่หัวก็เลยไม่ได้ตัดขาด มันจะขาดแค่ช่วงล่างนะคะ เมื่อได้แล้วเราก็ล้างเกลือให้สะอาดแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำอย่างนี้เลยนะคะ วิธีว่าเราจะใส่น้ำยังไงให้พอดีกับปลาที่เราเตรียมไว้นะคะ เพราะว่ามันเป็นปัญหากับ คนที่หัดทำกับข้าวนะคะ คนที่เขาทำเป็นแล้วจะไม่มีปัญหาก็คือวาริพินมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการใส่น้ำให้มันพอดีกับเนื้อปลาก็คือหลังจากนี้เราก็ใส่ไปอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเห็นปลาลักษณะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นน้ำที่เราใส่ก็จะท่วมปลาก็น่าจะประมาณน้ำ1กะละมังนี้นะคะ เอาไปต้มยำปลา ค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมวิธีทำกันต่อไปเลยค่ะ ตอนนี้เราจะเอามาหั่นตะไคร้เพื่อเอาไป คั่วให้หอมนะคะ ทุบไปเล็กน้อยค่ะ เป็นชิ้นบางๆเล็กๆนะคะ ข่านะคะ กระเทียมนะคะ หอมแดงค่ะ ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้คือรากใบยี่หร่านะคะ เราจะตัดเอารากไปใส่ต้มยำด้วยนะคะ แค่นี้ค่ะ รากผักชี รากใบยี่หร่าค่ะ เปิดแก๊สเลยนะคะ ใส่พริกแห้งลงไปเลยค่ะ ลงไปเลยนะคะ ใส่พริกคั่วให้หอมก่อนเล็กน้อยนะคะ ใส่เครื่องต้มยำทั้งหมดลงไปคั่วเลยค่ะ เราต้องการให้พริกมีกลิ่นหอมนะคะ เราเลยใส่พริกไปคั่วก่อนค่ะ เมื่อได้ลักษณะอย่างนี้ปิดแก๊สพักไว้ค่ะ เทน้ำลงไปเลยค่ะ 1 กะละมังนะคะ เมื่อกี้เราตวงกับปลาแล้วนะคะ ปิดฝารอเดือดค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเรามาใส่เครื่องที่เราคั่วลงไปเลยค่ะ ใส่รากของต้นหอม รากผักชี รากใบยี่หร่าลงไปเลยนะคะ รอให้เดือดค่ะ หอมมากเลยค่ะ เมื่อเครื่องต้มยำของเราเดือดดีแล้ว เรามาใส่ปลาของเราลงไปเลยนะคะ โอเค เราอย่าเพิ่งคนนะคะ ปิดฝาไว้สักครู่ก่อนค่ะ เรามาดูกันนะคะ เริ่มเดือด เมื่อมีฟองอย่างนี้ช้อนฟองออกนะคะ ฟองออกนะคะ จะได้ไม่มีกลิ่นคาว ตักออกให้หมดเลยค่ะ ตอนนี้เราจะมาใส่มะขามเปียกลงไปเลยนะคะ ใส่มะขามเปียกลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ สัก2ช้อนชาค่ะ ผงชูรส1ช้อนชานะคะ น้ำปลานะคะ สัก4ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมรสชาติดูอีกทีกันนะคะ คนเบาๆนะคะ เดี๋ยวเราจะช้อนฟองออกให้หมดเลยนะคะ ช้อนฟองออกให้หมดเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะคะ ปิดฝาไว้สักครู่ค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลย ชิมรสชาติกันดูเลยนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ อ่อนเปรี้ยวนิดนึง ใส่มะขามเปียกไปอีกก้อนนะคะ ใส่น้ำปลาร้าไป1ช้อนโต๊ะค่ะ ช้อนฟองออกเรื่อยๆนะคะ เรามาดูว่าสุกหรือยัง ชิมรสชาติดูอีกรอบค่ะ แซ่บมากๆเลยค่ะ รสชาติแซ่บมากๆ ฝาไว้สักครู่ค่ะ เรามาดูว่าปลาเราสุกหรือยังนะคะ ตักดูค่ะ ว่าเขาสุกหรือยังนะคะ ว่าถ้ามันขาดก็แสดงว่าสุกนะคะ อันนี้ถือว่าปลาเราสุกแล้วนะคะเนี่ย โอเค สุดยอดค่ะ ดูนะคะ ปลาช่อนเรา แซ่บมากค่ะ เมื่อได้รสชาติที่ต้องการแล้วเรามาใส่ใบยี่หร่าและต้นหอมลงไปเลยนะคะ ใส่บางส่วนไปก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยโรยหน้าอีกทีนึง ใส่ไป ปิดแก๊สเลยนะคะ โรยพริกป่นไป1ช้อนชานะคะ เพิ่มความแซ่บค่ะ
บีบมะนาวลงไปนะคะ เพิ่มความแซ่บค่ะ โรยใบยี่หร่าและต้นหอมอีกรอบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มยำปลาช่อนของเรา หอมน่ารับประทานมากเลยค่ะ